สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาดูรีวิวเสื้อกาวน์นะคะ รุ่นนี้คือรุ่น Cathy ค่ะ แบรนด์ DentaVista Cathy นะคะจะเป็นปกบัวเล็กนะคะ ป้ายมาทางด้านซ้ายนะคะ ปกบัวนะคะจะมีลายปักน่ารักนะคะ แล้วก็เดินโชว์ใหม่นะคะ ชิดขอบปก Cathy นะคะจะเป็นดีไซน์ที่ให้ลุคอ่อนโยนนะคะ ปากกระเป๋าเป็นสีขาวสีเดียวกับปก Cathy นะคะจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ใส่แล้วดูผอมนะคะ อันนี้นางแบบไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะ ดู slim มากค่ะ ด้านหลังของ Cathy นะคะ ก็จะจ้ำเอวนะคะ แล้วก็เก็บจีบด้านละหนึ่งจีบค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นรุ่น Cathy สีชมพูนะคะ หมุนค่ะ นี่นะคะก็เป็น Cathy สีฟ้านะคะ หมุนค่ะ อันนี้นะคะก็เป็น Cathy สีเหลืองนะคะ สีเหลืองเวลาตัดด้วยขอบกระเป๋าสีขาวนะคะ แล้วก็ปกขาวก็จะดูสว่างสวยนะคะใส่แล้วผ่องค่ะ หมุนค่ะ สีอ่อนก็ยังใส่แล้วดูผอมนะคะ